ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรม ในวันนี้ อาตมาจะกล่าวโดยหัวข้อว่า ทิฏฐิ ต้องเป็นสัมมา การบรรยายนี้ เป็นไปเพื่อส่งเสริมศีลธรรม ให้ศีลธรรมกลับมา โดยเชื่อว่าถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ การบรรยาย ทุกครั้ง จึงกระทำไปเพื่อศีลธรรมกลับมา มีหัวข้อชักชวน ให้ประพฤติปฏิบัติ เพื่อศีลธรรมกลับมามาเป็นลำดับนับตั้งแต่ว่า เราจะต้องมีการกระทำที่คงเส้นคงวา ถูกฝาถูกตัว มีหัวมีหาง ระวังคางระวังคอถอนตอลงหลัก รู้ว่ากงจักรหรือดอกบัว กิเลสเป็นตัวธรรมะเป็นตน เป็นคนยังไม่ใช่มนุษย์ เป็นชาวพุทธก็หมดปัญหา ปัญญาต้องคู่กับสติ มาถึงวันนี้ก็มีหัวข้อว่าทิฏฐิ ต้องเป็นสัมมา บางคนจะงงตรงที่คำว่าทิฏฐิ อาตมาก็ขออภัยที่จะกล่าว กับท่านทั้งหลาย ในทำนองที่อาจจะฟังเป็นการสบประมาทว่า ท่านทั้งหลายส่วนมากยังไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าทิฏฐิ โดยถูกต้อง แม้จะรู้ก็รู้เป็นอย่างอื่นไม่เหมือนกับที่มุ่งหมายจะพูดในวันนี้ คือท่านทั้งหลายมีทิฏฐิ โดยความหมายแห่งคำคำนี้ในภาษาไทย คือมีทิฏฐิมานะดื้อดึงไม่ยอมใคร ถ้าเข้าใจคำว่าทิฏฐิอย่างนี้ก็ไม่ตรงตาม ความหมายในภาษาเดิมคือภาษาบาลี ในภาษาบาลีคำว่าทิฏฐินั่นหมายถึงความเห็นหรือความคิดเห็น ประจำคนคนหนึ่ง ไม่ได้หมายไปในทางดีหรือทางชั่วก่อน ต้องมีคำประกอบเข้าข้างหน้าว่าทิฏฐิถูกต้องหรือทิฏฐิผิดผิด จึงขอให้ทำความเข้าใจในสิ่งที่เรียกว่า ทิฏฐิ กันเสียเป็นข้อแรก ขอให้เรา มองให้เห็นตัวสิ่งที่เรียกว่าทิฏฐิ ให้มองให้เห็นตามที่จะ ได้กล่าว ในวันนี้ว่าไอ้ตัวทิฏฐินั่นแหละ คือตัวตนของคนคนนั้น พูดอย่างนี้ยังไม่ถูกว่าทิฏฐิของคนนั้น พูดให้ถูกตรงว่าทิฏฐินั่นแหละคือคนคนนั้น คนแต่ละคนละคนมีทิฏฐิเป็นตัวตนของตน นี่คือสิ่งที่ขอให้มองขอวิงวอนให้มองขอวิงวอนให้ยอมเสียเวลา เพื่อทำความเข้าใจกับคำว่าทิฏฐิ ซึ่งมันเป็นตัวเองของแต่ละคน ขอให้ พิจารณาดูสังเกตดูจนเห็นว่า คนเราทำอะไรไปตามทิฏฐิทั้งนั้น มีทิฏฐิ เป็น สิ่งที่บังคับให้ทำ เราจะรู้สึกอะไรก็ต้องรู้สึกไปตามทิฏฐิ คิดนึกอะไร ก็คิดนึกไปตามทิฏฐิ ต้องการอะไรก็ต้องการไปตามทิฏฐิ จะพูดก็พูดไปตามทิฏฐิ จะทำก็ทำไปตามทิฏฐิ แม้จะเลือกบริโภคอะไรก็เลือกไปตามทิฏฐิจะใช้สอยอะไรก็ใช้สอยไปตามทิฏฐิ เราบริหารชีวิตของเราไปตามทิฏฐิ เราจะเกลียดหรือจะรักชีวิตนี้ก็แล้วแต่ทิฏฐิ เราจะทะเลาะกันในสภา ก็เพราะทิฏฐิ เราจะรบกันทั้งโลกแบ่งพวกรบกันทั้งโลกมันก็เป็นไปตามทิฏฐิ เมื่อขอให้มองเห็นที่ทิฏฐิ นี่ว่า มันคืออะไร และในที่สุดจะ พบได้เองว่าทิฏฐินั่นแหละคือตัวคนคนนั้นตัวคนคนนั้นก็คือทิฏฐิของเขา แต่เรามักจะพูดว่าทิฏฐิของคน ไม่เคยพูดว่าไอ้ตัวทิฏฐินั่นแหละคือตัวคนคนนั้น เดี๋ยวนี้จะมามาคอยพิจารณาดูสมัยว่าทิฏฐินั่นคือตัวคนคนนั้น คำว่าตัวตน ตัวกูของตนหรือของกูนั่นแหละคือตัวทิฏฐิ ตัวตนก็คือทิฏฐิตัวกูคือทิฏฐิของกูก็คือทิฏฐิ ทิฏฐิของใครคือตัวคนคนนั้น จัดการอะไรกับทิฏฐิก็คือจัดการกับตนเองเรามาพูดกันถึงเรื่องทิฏฐิก็คือพูดเรื่องตัวเอง นี่เป็นข้อเท็จเท็จจริงที่เป็นอยู่จริงตามธรรมชาติ ถ้าพูดโดยตัวหนังสือก็เป็นอย่างอื่น ความจริงของธรรมชาตินั้น มันอยู่ที่ว่าทิฏฐินั่นคือตัวคนคนนั้น นี่คือสิ่งที่เรียกว่าทิฏฐิทีนี้มาดูบ่อเกิดหรือมูลเหตุให้เกิดทิฏฐิ กันบ้าง พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ทิฏฐิมาจากเวทนา นี่เป็นคำสำคัญมากในพระพุทธศาสนาแทบจะกล่าวได้ว่าไอ้ความคิดนึกรู้สึกต่างๆนี่มาจากเวทนา เวทนาคือผลการ สัมผัส สัมผัสทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ รู้สึกเป็นเวทนาขึ้นมาอย่างไร มันก็ก่อให้เกิดทิฏฐิ อย่างนั้นทิฏฐิว่าอย่างนั้น ดังนั้นในการสัมผัสนั่นแหละเป็นการศึกษา ตั้งแต่อยู่ในท้องมารดา สัมผัสอะไรบ้างออกมาในโลกนี้แล้วสัมผัสอะไรบ้างนั่นจะเป็นการศึกษา สัมผัสทุกครั้งให้เกิดเวทนาเวทนานั้นจะเกิดทิฏฐิโดยสมควรแก่เวทนา คนจึงมีเวทนา ที่สัมผัสมาแล้วแต่หนหลังนั้นเป็นบ่อกเกิดแห่งทิฏฐิ ส่วนที่จะถูกหรือจะผิดนั่น มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นี่คือ ทิฏฐิ หรือคนนั่นแหละคือทิฏฐิตัวทิฏฐิ ของใครก็คือตัวคนคนนั้น ขอให้เป็นที่ยุติเสียก่อนทีหนึ่งว่าคนนั่นแหละคือทิฏฐิทิฏฐินั่นแหละคือคน ทีนี้ก็มาถึงคำว่าสัมมา ในประโยคที่ว่าทิฏฐิต้องเป็นสัมมา ตามตัวหนังสือคำว่าสัมมาแปลว่าโดยชอบนิยมแปลกันอย่างนี้ ยังไม่พอที่จะเข้าใจต้องเอาความหมาย ที่มีอยู่โดยพฤตินัยว่าคำว่าสัมมานั้น แปลว่าถูกต้อง ถูกต้องคือมันสมดุลสำหรับจะรอดได้ ไม่เป็นอันตรายแก่ตนเองและผู้อื่นนี่เรียกว่าถูกต้องหรือสัมมา คำว่าถูกหรือผิดตามความหมายทางศาสนานั้น กำหนดได้ง่ายนิดเดียว ถูกก็คือมีประโยชน์ทั้งแก่ตนและคนอื่น ผิดก็คือให้โทษทั้งแก่ตนและคนอื่น สัมมาจึงมีความหมายง่ายๆว่าถูกต้องสำหรับจะรอด ทีนี้ก็มีหลักต่อไปว่าไอ้ทิฏฐินี่ต้องเป็นสัมมา หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งว่าไอ้ตนตนนี่ต้องเป็นสัมมา มีทิฏฐิถูกต้องตนก็ถูกต้อง ถูกต้องสำหรับจะไม่เกิดปัญหา ตนเป็นสัมมาก็เท่ากับทิฏฐิเป็นสัมมามีทิฏฐิถูกต้องก็ไม่เกิดปัญหา สัมมาทิฏฐิคือรู้ตามที่เป็นจริง ต่อสิ่งที่จะเป็นปัญหาเราจึงแก้ปัญหาต่างๆได้ด้วยสัมมาทิฏฐิ โดยหลักทั่วไปถือว่ารู้เรื่องทุกข์รู้เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์รู้เรื่องความดับทุกข์ทางให้ถึงความดับทุกข์ นี่ก็เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ รู้ลึกลงไปถึงว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นธรรมชาติเป็นไปตามธรรมชาติไม่มีตัวตน อันแท้จริงนอกจากจะเข้าใจเอาเอง นี่คือรู้ว่าทั้งปวงสิ่งทั้งปวงเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตา หรือกระแสแห่งอิทัปปัจจยตา เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ หรือรู้ว่า ธรรมชาติทุกอย่างมันเป็นเช่นนั้นเองมันมีความเป็นเช่นนั้นเองอยู่ในธรรมชาติทุกอย่างแต่ละอย่าง ไม่ควรจะยึดถือเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคล ถ้ามีสัมมาทิฏฐิเห็นความเป็นเช่นนั้นเองของแต่ละอย่างละอย่างแล้วจะไม่เกิดความรู้สึกที่โง่เขลาคือความรู้สึกรักรู้สึกโกรธรู้สึกเกลียดรู้สึกกลัวรู้สึกทุกข์ร้อนวิตกกังวลต่างๆนานา ที่เป็นเครื่องทรมานคน ผลที่เกิดขึ้นก็คือ จิตเป็นอิสระจิตปกติจิตเกลี้ยงจิตเต็มไปด้วยสติปัญญา เพราะมีสัมมาทิฏฐิรู้จักสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริง ไม่มีปัญหาใดๆที่แก้ไม่ได้มันจึงดับทุกข์ได้โดยประการทั้งปวง สมตามพระบาลีที่ว่าสัมมาทิฏฐิสมาทานาสัพพังทุกขัง อุปัจจคุง คนก้าวล่วงความทุกข์ทั้งปวงเสียได้เพราะการสมาทานสัมมาทิฏฐิ ไม่ว่าในแง่โลกหรือในแง่ธรรมะ ไม่ว่าในแง่ของโลกียะหรือในแง่ของโลกุตระ จะก้าวล่วงความทุกข์ทั้งปวงเสียได้ก็โดยอำนาจของสัมมาทิฏฐิ คือมีตนเป็นสัมมา ทีนี้เมื่อเรารู้จักคน หรือรู้จักตนว่าคือทิฏฐิ แล้ว เราก็จะมาพิจารณาความจำเป็นของสิ่งนี้ ว่าจะต้องมี สัมมาหรือความถูกต้องกันอย่างไร ตัวอย่างที่มีให้เห็นอยู่ ที่เกี่ยวกับประเทศชาติบ้านเมืองของเรา ยังไม่มีสัมมาทิฏฐิพอที่เกี่ยวกับประเทศชาติ การศึกษาไม่พอที่จะทำให้รู้จักชาติหรือรู้จักความจำเป็นที่จะต้องมีชาติยังขาดสัมมาทิฏฐิในข้อนี้เด็กๆของเราจึงไม่เคยรู้จักชาติหรือรู้จักรักชาติโดยจริงใจ การขอร้องให้รักชาติไม่ค่อยจะมีผลมีการแตกแยกขึ้นมาแทนกระทั่งมีการขายชาติ ถ้ามีสัมมาทิฏฐิเกี่ยวกับชาติเพียงพอจะไม่มีปัญหา จะแบ่งแยกกันเข้าอยู่ป่าอยู่เมืองอยู่อะไรแล้วก็ ทำการต่อต้านซึ่งกันและกัน ถ้ารู้จักชาติโดยสัมมาทิฏฐิแล้วปัญหาเกี่ยวกับการรักชาติก็จะหมดไป ดูที่การทำบุญไม่มีสัมมาทิฏฐิแล้วก็ทำบุญชนิดที่ประหลาดประหลาด เดี๋ยวนี้รู้จักทำบุญกันแต่ชนิดที่ว่าทำแล้วดีใจทำแล้วสนุกสนานสนุกใจ ทำบุญให้ดีใจ แต่ไม่ได้ทำบุญให้ใจดี ดีใจนั่นใจไม่ดีก็ได้แต่ถ้าใจดีนั่นดีแน่ถูกต้องแน่ คนเป็นอันมากรู้จักทำบุญเพียงเพื่อตนดีใจ แต่ไม่ใช่ทำเพื่อใจดีหรือใจของตนดี บุญที่ทำกลับกลายเป็นบาปหรือเป็นเพิ่มบาป ไม่ล้างบาปตามความหมายของคำว่าบุญ คำว่าบุญแปลว่าสิ่งที่จะชำระบาป เดี๋ยวนี้เราทำบุญเพิ่มบาป ก็เลยไม่ใช่ สัมมาทิฏฐิแต่มันเป็นมิจฉาทิฏฐิไปเสียแล้ว นี่จะดูสิ่งที่เกี่ยวกับประโยชน์ สิ่งที่ควรจะเป็นประโยชน์มากลายเป็นโทษเพราะขาดสัมมาทิฏฐิ อาตมารู้สึกว่า วิทยุโทรทัศน์ เหล่านี้ซึ่งมีกันทั่วไปหมดนี่ มันกลายเป็นเรื่อง ให้ผลผิดความมุ่งหมาย คือแทนที่เป็นการศึกษา มันทำให้เกิดอาการ ค่ำเช้าเฝ้าสีซอข้าวแต่หอล่อกามาไปเสียหมด เพราะคนส่วนมากฟังวิทยุในรายการที่เพลิดเพลินสนุกสนานส่งเสริม ความรู้สึกสนุกสนานทั้งนั้นไม่มีการศึกษา ยังมีสิ่งที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งว่า คนที่อยู่ในป่า ซึ่งเต็มไปด้วยไม้ฟืน ก็เปลี่ยนเป็นใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าไปเสียแล้ว ถ้าไม่ทราบก็โปรดทราบเถอะว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วที่อาตมาก็เห็นเอง อยู่ในป่าเต็มไปด้วยฟืนแต่เปลี่ยนเป็นใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าเสียแล้ว เราไม่ได้มีไฟฟ้าเพื่อจะให้ ชาวบ้านนอกคอกนาหุงข้าวด้วยไฟฟ้าเพราะไม้ฟืนมันยังเหลือเฟือข้างบ้านนั่นเองนี่เรียกว่ามันใช้สิ่งที่เป็นประโยชน์ไม่ตรงตามความมุ่งหมายเพราะว่าขาดสัมมาทิฏฐิ วันหนึ่งได้ฟังเพลงที่ส่งทางวิทยุว่าเป็นเพลงปลุกใจ ปลุกใจให้ทำงาน แต่ว่าทำนองเพลงนั้นมันเป็นฟังดูเป็นทำนองเพลงรัก ชวนให้เข้าห้องมากกว่าที่จะชวนให้ออกไปทุ่งนา นี่เพราะความเข้าใจผิดของผู้ที่ ประดิษฐ์เพลง หรือว่าจะเนื่องจากว่าเรามันเคยชินกับเพลงรักหรือทำนองของเพลงรักจนขึ้นสมอง ประดิษฐ์ทำนองเพลงอะไรขึ้นมามันก็เป็นอย่างนั้นหมด นี่เพราะยังขาดสัมมาทิฏฐิ ไม่อาจจะควบคุมไอ้ความรู้สึก ที่ไม่ควรจะรู้สึกนั้นเสียได้ ทีนี้อาตมาจะพูดถึงตัวอย่างสุดท้าย คือว่า ในปัญหา โลกแตกเดี๋ยวนี้กลายเป็นปัญหาโลกแตกคือปัญหานายทุนกับชนกรรมาชีพ ถ้าเอาตามที่ธรรมชาติต้องการที่พระเจ้าต้องการ ไอ้คนมั่งมีกับคนยากจนนั่นเป็นคู่สมรสกันช่วยฟังให้ดีๆว่าคนมั่งมีกับคนยากจนนั่นเป็นคู่สมรสกันแยกกันไม่ได้พระเจ้าสร้างมาอย่างนั้น คือว่าถ้าคนจน ไม่อาศัยคนมั่งมีก็ไม่มีงานทำคนมั่งมีไม่อาศัยคนจนก็ไม่มีแรงงานไหนจะมาทำ เฮียนายทุนถ้าไม่ได้กรรมกรก็ไม่มีแรงงาน กรรมกรไม่มีนายทุนก็ไม่มีงานทำเพราะฉะนั้นเขาเป็นคู่สมรสกันมากกว่า แต่เมื่อไม่มีสัมมาทิฏฐิแล้วก็เกิดมิจฉาทิฏฐิมันก็กลายเป็นยักษ์เป็นมารต่อกัน นายทุนกับชนกรรมาชีพก็เกิดเป็นศัตรูกัน ต่อมามันก็เตลิดเปิดเปิงไปถึงว่าต่างฝ่ายต่างใช้เป็นเครื่องมือที่จะครองโลกด้วยกัน นายทุนจับกลุ่มกันเพื่อครองโลกจนกรรมาชีพก็จับกลุ่มกันเพื่อครองโลก มันเลยเถิด ไปกว่าปัญหาที่มันมีอยู่จริงเพราะมิจฉาทิฏฐิมาครอบงำไปหันไปบูชาเงินเห็นแก่มิจฉาทิฏฐิไม่เชื่อฟังคำสั่งสอน ของศาสนาหรือของพระเจ้า มันก็เกิดวิกฤตการณ์ขึ้นมาในโลกอย่างนี้ นี่แหละคืออาการที่เรากำลังขาดสัมมาทิฏฐิ ขอให้ช่วยกันพิจารณาดึงให้กลับมา การทำให้สัมมาทิฏฐิกลับมานี่เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งในโลกปัจจุบัน สัมมาทิฏฐิจะกลับมา ได้ด้วยมีการศึกษาสมบูรณ์ อาตมาใช้คำอย่างนี้ อาตมาเป็นคนมีความคิดว่าการศึกษา สามารถจะแก้ปัญหาทุกอย่างในโลก ถ้าการศึกษานั้นมันถูกต้องและเพียงพอ เดี๋ยวนี้เขาผูกขาดเอาการศึกษาไปไว้เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะอย่าง ตามบทนิยามของคำว่าการศึกษานี่ไม่เห็นด้วย การศึกษาที่ถูกต้องจะแก้ปัญหาได้หมดเราจะต้องจัดการศึกษาครบถ้วนแล้วก็จะแก้ปัญหา ได้หมด การศึกษาสมบูรณ์จะทำให้เกิดสัมมาทิฏฐิ อย่ามีการศึกษาชนิดด้วน <laughs> คือหางด้วนหรือหัวด้วนยอดด้วน สำหรับคำว่าการศึกษานี่ขอให้มันกว้างขวางลึกซึ้งแต่ต้นจนปลายว่า โดยสัญชาตญาณ เรารู้สึกทางผัสสะเป็นเวทนาอะไรขึ้นมาแล้วจะเป็นการศึกษาทั้งนั้นตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ สัมผัสอะไรในท้องแม่ก็ได้ความรู้สึกเป็นเวทนานั่นก็เป็นการศึกษา การศึกษาตั้งต้นแต่ในท้องแม่ จนกระทั่งคลอดออกมาและตลอดชีวิตเพราะเรามีผัสสะมีเวทนาอยู่ตลอดไป นี่ศึกษาจาก อำนาจของสัญชาตญาณ ที่มีผัสสะแล้วก็มีเวทนามีเวทนาแล้วก็เป็นการศึกษา ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่คลอดออกมาจนกระทั่งตาย ทีนี้การศึกษาจากพ่อแม่หรือผู้ที่ทำหน้าที่แทนพ่อแม่ จะต้องมีตัวอย่างที่ถูกต้องที่เนื้อที่ตัวของพ่อแม่หรือผู้แทนพ่อแม่ตลอดเวลา ทีนี้การศึกษาจากโรงเรียนโรงเรียนสอนหนังสือก็ดีโรงเรียนสอนวิชาชีพก็ดีต้องสอนถูกต้องมีเรื่องของสัมมาทิฏฐิ รู้จักเป็นมนุษย์ให้ถูกต้องแก่ความเป็นมนุษย์อยู่ด้วย จึงจะเป็นโรงเรียน เรียกว่าควรควรแก่นามว่าโรงเรียน นี่ศึกษาจากศาสนาหรือวัฒนธรรมทุกชนิดให้รู้จักชีวิตในถูกต้องในทุกแง่ทุกมุมสำหรับจะเป็นมนุษย์ที่ดี ศึกษาจากสื่อมวลชนทุกรูปแบบ ทุกรูปแบบอาตมาใช้คำว่าทุกรูปแบบ เดี๋ยวนี้สื่อมวลชนกลายเป็นเครื่องมือหาประโยชน์ของคนมันก็เสนอสิ่งเลวร้ายสร้างมิจฉาทิฏฐิเสียมากกว่า ขอปรับปรุงสื่อมวลชนทั้งหลายให้เป็นสื่อของสัมมาทิฏฐิเถิด ที่ศึกษาจากสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ เรามีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจชนิดที่เป็นมิจฉาทิฏฐิไปที่นั่นเพื่อเพิ่มกิเลส ที่จริงที่พักผ่อนหย่อนใจทุกแห่งจะควรให้ความฉลาดให้ความรู้ที่ถูกต้องให้สัมมาทิฏฐิ ให้ถูกประเล้าประโลมใจด้วยสัมมาทิฏฐิ ทีนี้ก็จะศึกษาจากสังคมซึ่งเป็นที่เคารพของมหาชน สังคมใดสมาคมใดเป็นที่เคารพของมหาชน เป็นสังคมที่มีเกียรตินี่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดี สังคมของคนที่มีเกียรติต้องเป็นตัวอย่างที่ดีสังคมที่มีอำนาจต้องเป็นตัวอย่างที่ดีสังคมที่เป็นที่เคารพของมหาชนต้องเป็นตัวอย่างที่ดี ถ้าเราได้ศึกษาอย่างนี้มันก็จะ มีสัมมาทิฏฐิโดยง่าย อาตมาอยากจะพูดว่าระบบขดานหินในดงตาล ของพระเจ้ารามคำแหงนั่นควรจะกลับมาอีก มีขดานหินในป่าในดงตาลที่ไหนก็ได้ให้มีทุกหัวระแหงทุกตำบลทุกหมู่บ้าน พอถึงโอกาสก็ประพฤติอย่างที่พระเจ้ารามคำแหงประพฤติกับขดานหินในดงตาล ทุกคนก็หาเรื่องนี้ค้นอ่านดูได้ ก็จะเกิดมีการไปเที่ยวในดงตาลคือในป่าไม้ มีโอกาสที่จะฟังธรรม ไปปิกนิกไปกินอาหารกันที่นั่นก็จะเป็นธรรมปิกนิก ไปทัศนาจรกันที่นั่นก็จะเป็นธรรมทัศนาจร มีสิ่งไปเล้าประโลมใจด้วยธรรมะที่นั่นก็จะเป็นธรรมะมหรสพทุกคนสนุกสนานอยู่ด้วยเหตุปัจจัยที่จะให้เกิดสัมมาทิฏฐิ ระบบขดานหินในดงตาลของ พ่อคุณรามคำแหงจงกลับฟื้นชีวิตขึ้นมาใหม่มามาเอามาเอามาออกมาจากพิพิธภัณฑ์เอามาจัดตั้งในดงตาลคือดงไม้อะไรก็ได้แล้วประพฤติและปฏิบัติอย่างเดียวกัน สัมมาทิฏฐิก็จะมาครองเมือง นี่แสดงให้เห็นว่าสัมมาทิฏฐิต้องมา ในฐานะเป็นศีลธรรมอันเลิศมิฉะนั้นโลกาจะวินาศ ที่มาจะยกตัวอย่างด้วยสิ่งที่กำลังมีอยู่อย่างสดๆร้อนๆในวันนี้ว่าปีนี้ก็จัดเป็นคน ปีจัดเป็นปีแห่งคนพิการ ไอ้ความพิการเกิดเป็นปัญหากัน มากันขึ้นมาเป็นปัญหาโลก ทำไมไม่มองว่าความพิการนั้นเกิดมาจากความไร้ศีลธรรม ถ้ามีศีลธรรมแล้วความพิการจะไม่เกิดขึ้นมาในโลก เราจะป้องกัน คนการพิการได้ด้วยความมีศีลธรรม ตัวอย่างง่ายๆที่เห็นได้ว่าเด็กอยู่ในท้อง มีการพิการเพราะความไร้ศีลธรรมของพ่อแม่ในเรื่องกามกิจ หมอตำแยไร้ศีลธรรมในการทำการคลอดเด็กก็พิการ คนเลี้ยงดูแลเด็กไร้ศีลธรรมเด็กก็พิการ ด้วยความพลั้งเผลอเด็กซุกซนพ่อแม่ไม่สนใจก็เกิดความพิการนี่เรื่องของเด็กที่จะเกิดความพิการ โตขึ้นไม่มีศีลธรรมขี้เกียจยากจนก็นำไปสู่ความพิการโดยโรคภัยไข้เจ็บหรืออุบัติเหตุใดๆก็ได้ โง่เขลาก็คือไร้ศีลธรรมประมาทไร้ศีลธรรมสะเพร่า ไร้ศีลธรรม นั่นก็เป็นหนทางแห่งความพิการ การละเลยสุขภาพอนามัย นี่ผิดศีลธรรมร้ายศีลธรรมก็เกิดการพิการ ไม่รักษากฎระเบียบเช่นกฎจราจรในท้องถนนเป็นต้นก็เกิดการพิการคนใช้รถไร้ศีลธรรมคนรักษากฎจราจรไร้ศีลธรรม ก็เกิดการพิการ คนแก่ ทุพพลภาพได้รับการทอดทิ้งมันก็ยิ่งส่งเสริมความพิการเกิดการพิการ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงตัวอย่างที่เห็นได้ง่ายๆว่าไอ้ความพิการนี้เกิดมาจากความไร้ศีลธรรม ถ้ามีศีลธรรมกันมาตั้งแต่เด็กอยู่ในท้อง ก็หาความพิการทำยาหยอดตาได้ยากในโลกนี้ จะไม่มีความพิการเป็นภาพสะดุดตาเต็มไปทั่วทุกหัวระแหง สรุปว่าถ้ามีศีลธรรมยากที่จะเกิดการพิการ ทำไมไม่สนใจความร้ายศีลธรรมซึ่งเป็นต้นเหตุของของความพิการ มาสนใจแต่ปลายเหตุคอยช่ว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 ยนี่มันเรื่องปลายเหตุมันไม่ป้องกันความพิการ ขอให้มีศีลธรรมกลับมาแล้วป้องกัน ความพิการ สรุปความว่าศีลธรรมกลับมาเถิดสัมมาทิฏฐิครองโลกแล้วปัญหาชนิดนี้ก็จะไม่มีนี่การบรรยายวันนี้เป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่าศีลธรรม สำคัญอย่างยิ่งก็คือสัมมาทิฏฐิ ทิฏฐิคือตัวคนนั่นเอง ต้องทำให้เป็นสัมมาคือถูกต้อง เมื่อถูกต้องแล้วก็ไม่มีปัญหาเช่นความพิการเป็นต้น ขอให้เรามอง กัน ด้วย ความมีเหตุผลด้วยความตั้งใจจริงซื่อสัตย์สุจริตต่อความเป็นมนุษย์ มองเห็นคุณค่าของศีลธรรมแล้วทำให้กลับมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้มีข้อปัญหาอยู่ที่สัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐิ ถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิก็เป็นการทำลายโลก ถ้าเป็นสัมมาทิฏฐิโลกนี้ก็จะรอดเป็นโลกที่พึงปรารถนา หวังว่าท่านทั้งหลายจะสนใจกับสิ่งที่เรียกว่าทิฏฐิคือตัวท่านเองตัวท่านเองคือตัวทิฏฐิของท่าน ใช้คำว่าทิฏฐิของท่านนี่มันไม่ค่อยถูกกับความจริง ใช้คำว่าทิฏฐิคือตัวท่านตัวท่านคือทิฏฐิ จงปรับปรุงทิฏฐิของท่านให้เป็นสัมมา คือมีความถูกต้องอยู่เหนือปัญหาทุกอย่างทุกประการเถิด ก็จะไม่เสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์และพบพระพุทธศาสนาหรือศาสนาใดๆก็ตามตามที่ตนถืออยู่ ปัญหาก็จะหมดไป เวลาสำหรับการบรรยายหมดแล้วอาตมาขอจบลงด้วยความหวังว่า ท่านทั้งหลายจะสามารถบำเพ็ญตน ให้เป็นตัวสัมมาทิฏฐิอยู่ด้วยกันทุกๆคนตลอดกาลนานเทอญ